เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าจูซึ Shenanigans นั่นเองนะครับผม ซึ่ง map นี้ก็จะเป็นอ่า map ที่จำลองมาจากอนิเมะที่มีชื่อว่าอ่ามหาเวทผนึกมารนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ใช้พลังเออเป็นพลังของโกโจนะทุกคนอ่าเป็นอาจารย์ของพระเอกของเรานั่นเอง โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า มีคนให้โจมตีไหมแถวนี้อืมกด W สองครั้งเป็นการวิ่งนะทุกคน อืม โอ้โหเขาซัดกันนัวเนียตรงนี้เต็มเลยนี่ว่าทุกคน อืม เอาพลังไปกินหน่อย อะไรตุ้มตามมันเลยอะฮะโอ้โหต่อยใครไม่โดนเลยแฮะ ดึงมาหน่อย ปากเข้าไปเออ แล้วเคยโดนคอมโบมัดไหมอืมเฮ้ย ต่อยต่อยดิ โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยโดน โอ้โหโอ้โห แรงจัดเลยโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย โฮ้ยโอ้เลือดเลือดจะหมด โอ้โหโอ้โห โอ้โห โฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูเขาคอมโบดีเป็นชุดเลยทุกคนโอ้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 ตายแน่เลยตายแน่เลย เออโอ้โห โอ้โหอ่าตัวคาดเลยทีเดียวเชียวทุกคน อ่ะคนนี้ก็ได้ฮะเก็บอ่า เก็บไอ้หลอดสีฟ้าๆตอนนั้นหกตาเลยนี่แหละอืมเอาไปกิน โอ้ยโอ้ยเขาเก่งแท้ โอเค เราไปยุ่งกับพวกแถวนี้ดีกว่านะอืมโอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอืมเฮ้ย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 โอ้โหเรามามั่วบ้านงานมั่วบ้านงาน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใช้อย่างนี้แล้วดิ มานี่เลยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย นี่ ตุ้มไงล่ะ มาสิมาสินี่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 อุ้ยโอ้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  เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจับกระแทกพื้น อุ้ย อุ้ยเฮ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 ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอุ้ยอุ้ยโดนหมัดรัวทุกคนโอ้ไม่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวโอ้โกโจเราอำนาจแท้มานี่ ฮึบโอ้ย โอ้ย ปุ้มเฮ้ยไม่เด่นน่ะไม่กระเด็นน่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮือเฮือเฮือโอ้ นี่คือสภาพผมนะ <laughs> เละเลยทีเดียวโอ้นอนอีกแล้วโอเคแล้วเกิดใหม่ที่ไหนเนี่ย โอเคมีการสู้รบอยู่กันข้างหน้าเราสินะอืมแบบนี้ก็เอาพลังไปกินหน่อยโอ้โห โอ้แต่ละคนใช้พลังของโกโจทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่เตะไป อุ้ยมีเสียงเพลงด้วยแต่ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้ยมีคนแบบกลางอาณาเขตของโกโจหรือเปล่า
Yeah, boy.
เอานี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเหลือนิดเดียว อุ้ย แรงกันจัดมานี่ เตะเข้าให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอานี่ไปหน่อยดิอืมโอ้ยอุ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 ้ย แรงจังเลยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ขอต่อยหน่อยแล้วกันอืมอืมอุ้ยดูดดูดโอ้ยโอ้ยไม่ทันนะไม่ได้ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโหไม่รอดเรียบร้อยครับทุกคนอุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย โหพลังแบบโคตรแข็งแกร่งเลยนะทุกคนอุ้ยแต่ยังไม่มีใครกลางอาณาเขตนะ เออผมจะพากเสียงอาณาเขตด้วยนะทุกคน อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคนนี้คนนี้เขาจะเอาผมแบะเฮ้ย มัน เอ้ยอุ้ยโดนพลังให้คัดเนี่ยฮะ ฮึบ ฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ โดนอีกแล้วอุ้ยอุ้ยเขาคอมโบต่อได้ด้วย มานี่สิ มานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยภาพมันมองยากนะทุกคนฮึบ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 โอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอุ้ย หัวแตกแล้ว มานี่สิ ฮึบอื้อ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 นี่โดนมัดรัวเข้าไป มัดรัวเข้าไปเป็นไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยดูดไม่ได้ดูดเขาไม่ได้ อันนี้โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ตุ้มเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยอะไรอะโอ้เรียบร้อยอีกแล้ว ตุ้ม โอ้เอาไม่เลยนะทุกคน โอเคมาใหม่กันดีกว่า อืมมีคนเกิดตรงนั้นด้วย โอเคเรามาสู้ใหม่แล้วเข้ามาเลยเฮ้ยมีคนกลางกันแน่เขตแล้วนะทุกคนปึ๊บ เตะเข้าให้ ยังไงล่ะ ตุ้มเฮ้ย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 ตุ้มเป็นไงล่ะสามคนเลยดิ โดนลุมไหมเนี่ยโดนลุมไหมเนี่ยไปเตะเขาสามคนเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 โดนแน่เลยอุ้ยเรียบร้อยไม่น่ารอดเรียบร้อยละเออเออ เฮ้ยยังไม่มีใครกลางอาณาเขตสินะ ตุ้ม เฮ้ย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 เรารอเราตายกันนะทุกคนเราเราจะแบบอ่าเปิดอันติโกโจแล้วฮึบฮึบเออเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยเออใครมั่งเนี่ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ ฮึบอึบอึบโอเคโอเคเฮ้ยเรายังไม่ตายโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะทุกคนโอ้โหล้นจับกลางอากาศเรียบร้อย หายไปเลยทีเดียว โอเค ไปหาพวกนั้นใหม่นะทุกคนเขาอยู่ไหนกันเอ่ยผมผู้ที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันมีคนมาแล้วล่ะ แถวนี้เฮ้ย เฮ้ยมีคนหนีมีคนหนี กลางอาณาเขตเลยปึ๊บครอบเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยพวกแกน่ะ เอานี่ไปกินดิ ฮึแล้วก็เอานี่ไปปิดฉากตี เฮ้ยยังไม่หายอ่ะเดี๋ยวคนนึงปัง หัวแตก headshot กันเลยทีเดียวเชียว อืมโอ้ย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 อะไรของใครน่ะอะไรของใครน่ะ เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกจะมีคนมาสินะมาเยี่ยมเยียนเราด้วย ตุ๊บ ปังเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยมีคนมีคนได้มาแล้วอ่ะมีคนได้มาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยต้องหนีกันแล้วต้องหนีกันแล้วไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวนะทุกคน เฮ้ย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  อยู่นั่นเองลูกโหล ตุ้มอ่าเหมือนจะมีคนมาหาเราหรือเปล่า เฮ้ยวงกลมม่วงวงกลมม่วงเขาวงกลมม่วงอีกสักลูก ตุ้ม ฮึบตุ้มเป็นไงโอ้โหกลายเป็นผงไปเลยก้อนสีดำๆนะทุกคน โอ้พลังเมื่อกี้คือพลังของเรา โอเคมีตัวอะไรใช้อีกอันนี้อะไรของใครเอ่ยเอออะไรเนี่ยมันเป็นการโจมตีของใคร อุ้ย มันเหมือนเป็นกำปั้นนะทุกคนคืออะไรอ่ะ อ่ะผมไม่รู้ว่าใครนะทุกคนโอเคแต่ลองเล่นไปก่อนละกัน ราชาแห่งคำสาปสุคุนะหรือเปล่า หรือไม่ใช่โอ้โหตียังไงนะปืบปืบปึ๊บหุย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 มาสิมาสิมาสินายสู้เราได้เหรออุ้ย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  หุยโดนเขาเล่นกันโดนเขาเล่นกันนะทุกคนแพ้เขาให้มาสิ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 อืมมาสิหุยหุยหุย หุยหุยหุย มีคนเล่นมาแล้วอ่ะป้าบ ฮึบตุ้ม มาสิคืออะไรอ่ะท่าสี่ผมไม่รู้นะท่าสี่คืออะไรแต่เหมือนเขาจะนิ่งไปนะทุกคน ฮึบฮึบ เฮ้ยไปไหนล่ะ เฮ้ยเอาคนตรงกลางดีกว่านะเยอะกว่าโอเคมาคนตรงกลางมาคนตรงกลาง ฮึบ นี่นี่โดนจับทุบไปสิ นี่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  เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ ตูมอ้าวเดี๋ยว อ้าวมันไม่ใช่ของเราเหรอแล้วท่าสี่คืออะไรอ่ะ ตูมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโดนวับโดนวับโดนวับสู้อุ้ยอุ้ย อืมอืมอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย ตุ้มเป็นไงล่ะโดนต่อยไปสิ มาเจอท่าสี่หน่อย อืมเฮ้ยท่าสี่คืออะไรอ่ะ มันมันนิ่งเปล่านะอุ้ยอุ้ยโดนเขาเตะอีกแล้วอือหือแบบนี้ต้องใช้มุมมองนี้ อืมอือไงล่ะเข้ามาสิอืมอืออืออือเฮ้ยอือแล้วก็ อือ แล้วก็เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าสามเราโดนคัดท่าสามเราโดนคัดอุ้ยโดนเตะอีกแล้วโดนเตะอีกแล้ว โอ้ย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 เหมือนจะโดนลุมมันจะโดนลุมหรือเปล่ามันจะโดนลุมหรือเปล่าโอ้ my god นี่อืม เฮ้ยเฮ้ยท่าสี่ท่าสี่ ไม่อยากเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เคยเห็นท่าสี่เลยอุ้ยโดนลุมอีกแล้ว อืมเป็นไงล่ะโดนท่านี่เข้าไปสิ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกันได้โดนกันได้ท่าโจมตีของเรา ท่าโจมตีของเรานั้นอืมเฮ้ยลืมไปไม่ใช่ของโกโจโอ้ยจะใช้ skill สองของโกโจซะละโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยเลยเออเฮือ น่าจะของสุคุนะนะทุกคนแบบนี้โอเคเราเก็บหลอดแดงไปก่อนราชาแห่งคำสาปตุ้ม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 ฉันขอโทษนะนูบเฮ้ยแต่มันจำเป็นจริงๆ เฮ้ยเออฉันขอโทษนะที่ฉันต้องทำนายแบบนี้เฮ้ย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 มันจะมีคนมาหาเราหรือเปล่าเมื่อกี้ งั้นนี่ใครเอ่ยโอ้ย อืมโอ้โอ้โอ้ซูนะเยอะมากตอนนี้ อืม ตุ้มตุ้มตุ้มเอานี่ไปกินสิมาสิเจ้าคนเสื้อฟ้ามาสู้ฉันมาโอ้โอ้โอ้เฮ้ย โอ้ยโดนเขาอัดอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพลังกระต่ายของใครอุ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้ยอุ้ยโดนกบอีกโดนกบอีกโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโดนนกอีกอุ้ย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 โดนกระต่ายอีกโดนกระต่ายอีกเออ เรียบร้อยเลยเฮ้ยเขาคอมโบดีมากอะทุนนะอืม โอเคเราต้องไปไหมนะทุกคนเราต้องเก็บคำสาปให้ได้ เนี่ยราชาแห่งคำสาปแปลว่าเป็นนิ้วของสุคุนะเป็นพลังของสุคุนะแน่นอนทุกคนอ่าคนนั้นใช่ไหม ที่เขาเคยสู้กับเราไว้เมื่อกี้อืมขอหน่อยเถอะอืมเป็นไงล่ะอืมอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้คืออะไรมันตั้งท่าทำไมอ่ะเฮ้ยอืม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 เฮ้ยระเบิดตูม เป็นไงล่ะ โอ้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  อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮึบ อุ้ยเละเลยทุกคน เอาใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะเก็บสกอร์จากตรงนี้อุ้ยมีใครกลางอาณาเขตอยู่ตรงนี้เนี่ย เบคอนเฮ้ยนายขึ้นไปได้ไงนะเบคอน หมายฉันโจมตีซะดีๆเถอะ เฮ้ย นายจะไปไหนเบคอนเออ ฉันขอโทษที่ฉันต้องทำแบบนี้อืมอืม เอาละเบคอน ลงลงมาซะ ตูม คือ คืออะไรอ่ะโอ้ท่าสี่เนี่ยเราไม่รู้ skill จริงๆนะทุกคน ตูมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาใต้ดินเหรอ โอ้ my god เบคอนของเรา ไม่นะนี่เราอยู่กันใต้ดินนะทุกคน มีใต้ดินด้วยนี่มา มาไม่เลย อืมนี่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 อย่ายุ่งกับเบคอนฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ โอเคปล่อยเขาสู้ไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะกลับไปหาตัวด้านบนนั้นนะที่มันมีหมานะทุกคนโอเคเราจะไปกลางอาณาเขตใส่โอ้ยขึ้นยังไงเนี่ยนั่นไงครับ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะตัวตัวสีฟ้านั่นไงล่ะ เฮ้ยมันนี่ซะแกน่ะ จะหนีกันไปไหน แกหนีกันไม่พ้นหรอกกลางอาณาเขตเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราต้องคัดอาณาเขตเหรอ ตุ้มเอาเดี๋ยวไม่เห็นทำอะไรเลย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสอนธนูเฮ้ยเฮ้ยยังแรงอ่ะสุดยอดเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังเท่ อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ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 ้ยแรงแรงแรงเมื่อกี้เราโดนใครต่อยอ่าคัดอาณาเขตไว้หรือเปล่าโอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมเฮ้ยไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยนะ เฮ้ยตูบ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 ฮึบตูบเป็นไงล่ะ เฮ้ยอย่างเท่เอาจริงอืมมามามาไหนว่าเจ้าคนเสื้อฟ้า อย่าอยู่นั่นเองเลยเหรอโอ้ไม่ได้นะทุกคนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 แรงแรง แรงนี่แกเป็นใครกันมานี่เฮ้ยเอาคนตัวฟ้าดีกว่าตูม โอ้ยเฮ้ยยังไม่ตายด้วยนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราทุกโจมตีเราทุกโจมตี เราทุกโจมตีอย่างรุนแรงโอ้ my god มา ตรงนี้ขอนัวด้วยคนดีหืม ขอนัวด้วยคนขอนัวด้วยคนเฮ้ยมันอะไรอะท่าสี่ ปับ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 อืมอืมขอเก็บ stack หน่อยเก็บ stack ฮึมตุ้มเฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้รอ skill สามมาก่อนนะทุกคน ฮึมโอเคโอเค หุยหุยโกโจโกโจอะ โกโจมาแต่ไหนเฮ้อตู้มฮึบโอ้ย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 โดนขัดโดนขัด ฮึบตุ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยสึกว่าเราต้องสั่งสอนพวกเขาสักหน่อยแล้ว ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยจับไม่โดนจับไม่โดนโอ้ my god โอ้ยอุ้ยโดนขัดโดนโดนขัด ฮึบอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หุยหุยหุยอะไรเนี่ยหุยเออเออ เออสุคุนะเราหมดสภาพเลยหุยเฮ้ยเฮ้ยอาณาเขตสุคุนะเฮ้ยทุกคนอาณาเขตสุคุนะหน้ายิ้มเลยทุกคนดูดิโอเค ฮึบโอ้ยโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยทุกคน โอ้หัวแตกซะแล้ว อุ้ยแรงนะอาณาเขตสุคุนะทุกคนตุ้มเขาให้เป็นไงล่ะเบคอน ฮะตุ้มฮึบตุ้มตุ้มเฮ้ยเอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยฮะฮะฉันทำอะไรแกไม่ได้หรอกเหรอเฮ้ยเย่เย่ เฮ้ยขอร้องละโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไงดีทำไงดีพุ่งเข้าไปอัดอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยมีคนพุ่งตามมา มีคนพุ่งตามมามาแบบนี้สวยสิสวยสิอุ้ยโอ้ my god โอ้ my god เราโดนเขาอัดคืนโอ้ยอืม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 นี่ของจริงแบบนี้ต่างหากเฮ้ยกันไม่ได้เหรออืมอืม เฮ้ยโอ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 ้ยจะต่อยจะต่อยผิดขอพุ่งเข้าไปอัดทีนึงอัดผิดอัดเป็นกำแพงอัดกำแพงไปทีนึงโอ้ยเตะเสาอีกอือหือมาสิมาสิมาสิเฮ้ยนี่ขอหน่อยละกัน เฮ้ยตุ๊บปื๊บเป็นไงล่ะเข้ามานี่สิเอ้ยเฮ้ยเออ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 ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเออเรียบร้อยมันชนะแกแล้วล่ะโอ้ยต่อยไม่โดนเฮ้ยกลางอาณาเขตมีคนกลางอาณาเขตตรงนี้นะทุกคนโอเค ไหนเราไปสู้กับตัวอื่นดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะเขาสู้กันอยู่โอเคโอเคนี่เจ้าเสื้อฟ้าเจ้าเสื้อฟ้าแกจำฉันได้ไหมเอ่ยอืมขอหน่อยละกัน เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนินไปสิฝั่งนินไปสิแกน่ะไม่ต้องขึ้นมาหรอกอยู่ในดินไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ย มีคนอยู่ในดินสินะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บดีเอ้ย โดนนี่ไปสิเฮ้ยย่าย่าย่าโอ้ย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 โดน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 เฮ้ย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 มีโกโจมาช่วยเรานะใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยเฮ้ย โอ้งานเข้าแล้วไงโดนกลางอาณาเขต โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย จำไว้นะแกน่ะ จะไม่ปล่อยให้แกรอดได้แน่ เฮ้ย มามาทุกคน กดอันติละกดอันติละ โอเค โอเคเฮ้ยนั่นตรงนั้นตรงนั้น มีคนกลางอาณาเขตเหมือนกันนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย เฮ้ยไปไหนเอ้ยไปไหนกันเอ้ย เหมือนจะกลัวเรานะใช่ไหม ฮะเฮ้ยตรงนั้นคนเยอะดีตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยวนาเขตหมดขอละกลางอาณาเขตเลยเฮ้ยเฮ้ยโดนใครวะ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเราโดนใครละเราโดนใครรัดเนี่ยอืมอืม กินมันทำอะไรไม่ได้เลยขอละสอนไฟทีเถอะ ดุยตูมเป็นไงล่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยสุกุน่าโดนอัดสุกุน่าโดนอัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นี่โดนเฉือนไปดิโดนเฉือนไปดิโดนสุกุน่าเฉือนไปดิเมื่อกี้คือ skill แล้วนะทุกคน เออโดนเฉือนไปอืมอืมขอหน่อยละกันขอหน่อยละกันเฮ้ย ตูมเป็นไงล่ะ เฮ้ยเอ้ยนี่โดนเฉือนไปดิโดนเฉือนไป เฮ้ยโอเคทุกคนงั้นเรื่องตัวนี้พอใจแล้วโอ้ นี่เราเกิดมาโดนสุคุนะเขาเปิดน้ำตีอัดหน้าเลยเหรอเนี่ยอืม อืมมานี่ แกนะมานี่เฮ้ยไปไหนแล้วอืมนี่ไงขอเก็บสแตะเอ่อโกโจหน่อยแล้วกันฮึมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะอัดเขาแต่เราโดนอัดซะเอง เฮ้ยตุ้มอืมเป็นไงล่ะแล้วมันคลิกมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอือเฮ้ยอืออือโอ้ยโอ้ยลงเขาต่อยนะทุกคนรัวมัดเลยเหรอ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยลงเขาต่อยธรรมดาโอ้ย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  เฮ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาไปกินหน่อย เฮ้ยโอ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 ้ยยังไม่ทันดูดยังไม่ทันดูดมาเตะยังไม่ทันดูดมาเตะ เฮ้ยขอหน่อยแล้วกันอืมเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยยังไม่ตายนี่เอ้ยตายแล้วเหรอโอ้ my god บางมากเฮ้ยมีคนมุ่งจะมาต่อยเรานี่ว่า นี่แกเป็นใครกันเหรออืมเฮ้ย เป็นไงล่ะ มานี่สิแกน่ะ เฮ้ยจะเป็นคน เป็นไงล่ะ โดนหมัดรัวเข้าไปสิ นี่เฮ้ยทุกคนครับทุกคนเห็นด้านล่างกันไหม เมืองที่แสนจะวุ่นวายนะ ผมจะเป็นคนปิดฉากมันเอง โยชิเทนไข่ บ้านิดหน่อย ได้เวลาลงไปแล้วสินะ เอาละใครซ่าเข้ามาเลย ฉันน่ะไม่เคยคิดเกรงกลัวพวกแกแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย จ้า ฮ่า แกน่ะมันก็แค่ไก่อ่อนเท่านั้นแหละ พวกแกน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปข้าจะเอาใครดี ใครกันนะ นั่นไงตรงนั้นคนเดียวดีนี่ โยอิชิเทนเคยอ้า มานี่ซะพวกแกน่ะ อืม แกน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยเอาละสองยิงตุ้มสีม่วงอ่าสีแดงตุ้ม โอ้โห กระจุยหมดเลยฮะ อืม แกน่ะมานี่โกโจเฮ้ย โอ้ยโอ้โห เราโดนหมัดกระแทกเหรอไม่ใช่เฮ้ย โอ้โหโอ้เออ ไม่จริงนะ ฉันพ่ายแพ้ จากการกลางอาณาเขตอย่างนั้นเหรอไม่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย